ขอให้คุณหยุดการทำร้ายตัวเอง ดูแลรักษาตัวเองให้ดี จงเพลิดเพลินกับประสบการณ์ในส่วนที่เหลือ ที่คุณยินยอมให้เกิดขึ้นกับคุณ ไม่มีอะไรที่จะสามารถหยุดกระบวนการเปลี่ยนแปลงนี้ได้อีกแล้ว โลกของคุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลงด้วยความเร็วอันเหนือคณานับ ซึ่งคุณไม่สามารถรับรู้ได้จากมุมมองที่ใช้หน่วยวัดความเป็นจริงที่อยู่ในกรอบของเวลาที่มีความเที่ยงตรงของโลกมิติที่สามนี้ได้ นั่นเป็นเพราะคุณยังคงอยู่กับบทบาทหน้าที่ในความเป็นจริงเหล่านี้อยู่ คุณจึงยังคงจำต้องปรับหน่วยวัดความจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับเวลา เพื่อให้มีความสอดคล้องกัน แต่เมื่อใดที่คุณเข้าร่วมในความเป็นจริงที่สูงกว่าของคุณ จิตใจของคุณก็จะต้องใช้ระบบการวัดเวลาที่แตกต่างกัน หากจิตใจของคุณได้รับการเชื่อมต่อกับความเป็นจริงที่สูงกว่าเรียบร้อยแล้ว คุณอาจรู้สึกสับสนเกี่ยวกับเวลาในบางครั้ง ดูเหมือนในแต่ละวัน สิ่งต่างๆช่างผ่านไปอย่างรวดเร็ว แต่ในบางวันไม่ว่าคุณจะทำอะไร กลับดูเหมือนทุกอย่างผ่านไปอย่างเชื่องช้า ซึ่งทำให้คุณเกิดความสับสนได้อยู่บ่อยๆ สำหรับการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพภายในร่างกาย และการเปลี่ยนแปลงในด้านอื่นๆนั้น ยังจะเกิดขึ้นกับคุณอยู่อีกมาก เพื่อให้คุณเข้าสู่ความเป็นจริงที่สูงกว่าที่คุณเลือกที่จะมีประสบการณ์ ดังนั้นจึงขอให้คุณหยุดการทำร้ายตัวเอง และดูแลรักษาตัวเองให้ดี จงเพลิดเพลินกับประสบการณ์ในส่วนที่เหลือที่คุณยินยอมให้เกิดขึ้นกับคุณ เรายังคงทำงานอยู่ร่วมกับแผนทุกแผนของเรา เรายังคงทำงานอยู่ร่วมกับแผนทุกแผนของเราในจุดที่เหมาะสม ซึ่งในเวลานี้ผู้คนได้เริ่มต้นค้นหาการเชื่อมต่อกับสิ่งที่เหมาะสม เนื่องจากทั้งหมดทั้งมวลล้วนมีการวางแผนมาอย่างดีแล้ว ซึ่งก็ไม่มีใครที่อยากให้การเปลี่ยนแปลงนี้ถูกเลือมเลือนไป เพราะคุณคือผู้ร่วมสร้างความเป็นจริงในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ในขณะที่คุณกำลังอาศัยอยู่ในสนามพลังงานที่สูงขึ้นนี้ด้วยความรักและแสงสว่าง ซึ่งเป็นการสร้างระบบการป้องกันที่เป็นไปตามธรรมชาติให้กับคุณ ที่ขึ้นอยู่กับการเลือกที่จะรับประสบการณ์ของแต่ละคน ดังนั้นสิ่งที่คุณควรจดจำก็คือ ทุกประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ มันเป็นสิ่งที่คุณเลือกเองทั้งนั้น ขอให้คุณมุ่งมั่นที่จะให้ความสนใจไปกับการเปลี่ยนแปลงของตัวคุณเอง เพราะความเป็นจริงที่สูงกว่าที่กำลังไหลบ่ามาสู่คุณในขณะนี้ จะทำให้คุณสามารถช่วยผู้อื่นได้มากมาย ไม่เพียงแต่จะทำให้คุณรู้สึกถึงความสุขอันคงที่สม่ำเสมอ และสนุกสนานเท่านั้น แต่มันจะกระตุ้นให้คุณสามารถนำพลังงานภายในออกมา มอบให้แก่ผู้ที่ยังคงค้นหาตัวตนที่แท้จริงของเขาอยู่ได้มากยิ่งขึ้น ทั้งยังเป็นการเพิ่มพูนความรักให้กับพระแม่ไกอาอีกด้วย ดังนั้นจงเริ่มมองเห็นตัวเธอเองอีกครั้งในฐานะที่เป็นสิ่งมีชีวิต หยุดการทำลายล้างร่างกายของเธอณบัดนี้ เพราะมันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคุณ ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ความเป็นจริงที่สูงขึ้น เราเข้าใจและรู้สึกเช่นเดียวกับคุณว่ามันเพียงพอแล้วกับการรอคอย ซึ่งเราก็ช่วยคุณให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ในไม่ช้าคุณจะพบวิธีที่จะเป็นอิสระจากภาพลวงตาทั้งหลาย เพราะด้วยความตั้งใจที่แรงกล้าของคุณ ย่อมไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้อีกต่อไป ไม่มีอะไรสามารถหลบซ่อนอยู่ในแสงสว่างได้ เราจากทั่วทั้งจักรวาล เพื่อมองดูและช่วยให้การเปลี่ยนแปลงที่งดงามเกิดขึ้นบนพระแม่โลกอันเป็นที่รักใบนี้ เราจะเรียนรู้ร่วมกับคุณ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันเราจะมีชีวิตสะดวกสบายมากกว่า แต่ในไม่ช้าคุณเองก็จะพบวิธีที่จะเป็นอิสระจากภาพลวงตามากมาย ที่ทำให้คุณใช้ชีวิตยากลำบากเช่นนี้ โปรดทราบเถิดว่าคุณเป็นผู้สร้างโชคชะตาของตัวคุณเอง มันก็เป็นความต้องการของคุณเองที่จะตัดสินใจว่าชีวิตของคุณจะดำเนินไปอย่างไร ซึ่งเราก็รู้ว่ามันง่ายที่จะพูดมากกว่าทำ แต่ด้วยความตั้งใจที่แรงกล้าย่อมไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ เพราะในขณะนี้มันเป็นเรื่องที่ง่ายยิ่งกว่าเก่าแต่ก่อนสำหรับคุณที่ตื่นขึ้นและปูทางเอาไว้แล้ว มันเป็นแผนของพระผู้สร้างในการเริ่มต้น ซึ่งคุณควรรับรู้ไว้ด้วยว่า คุณคือผู้ที่ได้รับสิทธิพิเศษที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของมัน จากนี้และสัปดาห์ต่อไป ความถี่สูงของแสงสว่างจะถูกส่งมาถึงคุณมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น มันคือความฉลาดเลิศล้ำที่ได้ตระเตรียมไว้สำหรับคุณ และจะเป็นสิ่งที่เกินกว่าที่คุณจะสามารถยอมรับได้ในความเป็นสิ่งมีชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยศักยภาพของคุณ และยิ่งกว่าความตั้งใจที่คุณจะได้รับเสียอีก ดังที่เราได้บอกไว้หลายครั้งว่าไม่มีอะไรสามารถหลบซ่อนอยู่ในแสงสว่างได้ ดังนั้นหากคุณรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่ยังคงค้างคาใจอยู่ ก็จงล้างมันออกไปเสียในเวลานี้ โดยไม่ต้องกลัวหรือสงสัยอะไรในตัวเอง ให้ขอคำแนะนำจากเทพผู้นำทางและตัวตนที่สูงส่งของคุณเองด้วยตัวเอง หรือขอคำชี้แนะจากเราที่สามารถช่วยคุณได้ หากคุณไม่แน่ใจว่าอะไรเป็นวิธีการที่ดีที่สุด ซึ่งคุณจะได้รับการตอบสนองอย่างแน่นอน เราได้รู้ได้เห็นอย่างชัดเจน ในขณะที่คุณไม่รู้ว่ามีสิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้น มีสิ่งใดที่มันกำลังจะจบลงในไม่ช้า เช่นเดียวกับข้อมูลมากมายที่เป็นความลับสุดยอด ก่อนที่มันจะถูกเปิดเผยจากทั่วทุกมุมโลกบนโลกของคุณ ในเวลานี้ทุกสำนักข่าวของสื่อทั่วทั่วไปของคุณ ไม่เพียงพอต่อคำขอของคุณสำหรับความจริงที่เรารู้เห็นในสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง และสามารถบอกคุณได้ในขณะนี้ว่า เวลาของการแพร่ระบาดข้อมูลที่ถูกต้อง และไม่มีการปรับแต่งข้อมูลได้มาอยู่ณที่นี่แล้ว นานมากแล้วที่คุณปรารถนาที่จะให้สิ่งนี้เกิดขึ้น ซึ่งคุณได้เห็นการไหลบ่าอย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นจากแหล่งข่าวของคุณ ที่ยังคงมีบางคนที่มีความพยายามปกปิดข้อมูลอยู่ แต่ก็มีคนอื่นๆอีกมากที่มีอิสระในการพูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่จะมาถึง เพื่อทำให้โลกเข้าสู่ความสมดุล สันติภาพจะเป็นคำพูดประจำวันของคุณ คุณจะได้เห็นผู้นำบางคนแสดงความปรารถนาที่จะนำเสนอในการจัดการเรื่องเก่าไว้เบื้องหลัง เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ สร้างความเป็นมิตรกับประเทศเพื่อนบ้าน ทำให้เกิดกิจกรรมที่มีเคลื่อนย้ายไปอย่างรวดเร็วนั้น ควรต้องเพ่งมองไปที่สัญญาณแรก เพราะถึงแม้ว่าระบบการเงินเก่าที่ดูเหมือนใกล้จะล่มสลาย ไม่มีอะไรเหลือที่จะต้องทำในช่วงนี้ แต่มันก็ยังต้องอยู่กับการยอมรับในวิธีการใหม่ ในการจัดการกับระบบการเงิน และตราสารทางการเงินเก่าๆ ที่อีกไม่นานก็จะกลายเป็นเรื่องล้าสมัยไป ถึงคุณจะยังคงใช้เงินกันมาเป็นระยะเวลายาวนานแล้ว ก็มีหลายคนรู้สึกว่ามันจะเป็นอย่างไรหากไม่ต้องใช้เงินเหล่านี้ จึงเป็นเหตุให้เกิดการล้างฐานรากให้กับผู้คนในสังคมของคุณในยุคทอง ที่ไม่เห็นการแลกเปลี่ยนดังกล่าวเป็นสิ่งจำเป็น ในเวลานั้นย่อมมาถึงแน่นอน เพราะมันคือแผนการอันศักดิ์สิทธิ์สำหรับโลกของคุณ ที่ได้มาถึงจุดของวิวัฒนาการที่จะเป็นไปอย่างปลอดภัย ซึ่งเราได้มีการทำงานร่วมกันกับพันธมิตรของเราและคุณคุณทั้งหลายกับการวางแผนที่ดีนี้ เรารู้สึกว่าจนถึงบัดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงเป็นไปด้วยดี มีความก้าวหน้า หรือคุณไม่รู้สึกเช่นเดียวกันแบบนี้ล่ะ ด้วยรักจากเรา ซาลูซา จากซิริอูส เช่นเคย เราขอส่งความรักของเราให้กับคุณทั้งหมด เราขอให้คุณรู้สึกในความสุขกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะมันกำลังนำคุณไปสู่อนาคตที่สวยงาม และความสงบที่คุณฝันถึง ขอให้รู้สึกถึงความรักในข้อความของเราทั้งหมดที่ส่งถึงคุณ ก็จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณผู้แปลและเจ้าของเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ